วัดชีวิตคนอย่าวัดแค่วันนี้นะครับ ต้องวัดตอนจบว่าเขาจบอย่างไร สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในรายการพลังชีวิตกับผมเจริญยธิกุล วัดการทำงานก็วัดตอนที่ทำสำเร็จ แต่วัดชีวิตต้องวัดที่บั้นปลายชีวิตตอนจบดีหรือไม่ดี ต้องเข้าใจนะครับว่าในการทำงานนั้นมันวัดแค่เป็นชิ้นเป็นชิ้น เช่น สร้างสะพานก็วัดที่ตรงที่เราสร้างเสร็จแล้ว เพราะตอนขณะสร้างนะครับ ก็อาจจะมีการโจมตีการตำหนิอยู่ที่ว่าเราสามารถฟันฝ่าได้หรือเปล่านะครับ เช่นที่กรุงเทพรถไฟฟ้าในกรุงเทพมหานครที่ลอยฟ้าก่อนจะสร้างมีคนตำหนิวิจารณ์มากมายนะครับ แต่ว่าเมื่อสร้างเสร็จแล้วก็ใช้และมีประโยชน์อย่างมากมาย คนต่างชาติก็ชื่นชมนะ หรือบางครั้งเราก็วัดที่การสร้างภาพยนตร์ก่อนสร้างก็จะมีการตำหนิต่อว่าวิพากษ์วิจารณ์ดาราที่แสดงหรือว่าภาพยนตร์ที่ถูกสร้าง แต่ว่าบางครั้งนะครับ สร้างเสร็จแล้วก็ปรากฏว่าเป็นภาพยนตร์ที่คนชื่นชม แล้วก็บางคนก็ได้รับตุ๊กตาทองนะครับ หรือผู้สร้างบางครั้งก็ได้รับการชื่นชมเป็นหนังอมตะก็มีนะครับ ดังนั้นวัดผลงานเนี่ยมันวัดได้แค่ตอนจบงาน แต่ตอนนี้ผมมาพูดถึงเรื่องของวัดชีวิตละ เพราะว่าการวัดชีวิตคนนั้นมันต้องวัดที่ตอนจบบั้นปลายชีวิตก็คือเมื่อเราแก่มาแล้วอ่ะเรายังจบในความเชื่อ จบในความสัตย์ซื่อ จบในการเป็นผู้ใหญ่ ในการเป็นพรแก่ผู้อื่นหรือไม่ หรือบางคนจบไม่ดีนะครับ ผมยกตัวอย่างมีดาราภาพยนตร์หลายคน หรือว่าตลกหลายคนนะครับ ตอนที่เขามีชื่อเสียงดี โอ้ตรงนี้รุ่งมาก มีงานเข้ามามากมาย แต่เขาไม่ได้เก็บเงิน เขาก็ใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายนะครับ จนสุดท้ายเนี่ยเขาก็ไปยากจนตอนบั้นปลายชีวิต เราจึงเห็นในข่าวนะครับ บางคนก็ต้องไปอยู่บ้านหลังเล็กๆ ไปเก็บขยะขาย หรือดาราภาพยนตร์หญิงหลายคนที่เราเห็นนะครับ ที่มีชื่อเสียงดีในวัยรุ่น ก็ไม่ได้เก็บเงิน หรือว่าเขาไปใช้ยาเสพติด สุดท้ายก็ต้องไปเก็บขยะ เราจึงเห็นว่าเรื่องต่างๆเหล่านี้มันอยู่ในหนังสือพิมพ์หรือว่าในข่าวมากมาย เพราะเนื่องจากว่าเขาเริ่มต้นดีแต่เขาจบไม่ดีนี่ตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ แม้กระทั่งวงการกีฬาก็เหมือนกัน ผู้สอนก็ได้มีโอกาสได้ฟัง แล้วก็อ่านปรากฏว่าเช่นนักกีฬาหลายคนนะครับ ตอนอายุน้อยๆกำลังโด่งดังเช่น นักฟุตบอล นักบาสเกตบอล แต่ว่าเมื่อเขาเริ่มเข้าสู่วัยรุ่น เขาเริ่มจะมีแฟน เขาเริ่มไม่มีวินัยแล้ว และหรือว่าเขาเริ่มจะเที่ยวผับเที่ยวบาร์นะครับ ไม่มีวินัย ไม่ซ้อม ร่างกายไม่ฟิต เขาก็จบไม่ดีในอาชีพของเขา เพราะว่าการไม่มีวินัยและการที่ ไม่มีศีลธรรมนะตรงนี้จะมาดูนะครับว่าเราจะวัดคน เราต้องวัดที่ตอนที่จบ และว่าตอนที่จบนั้นสิ่งที่สำคัญคือเราอย่าประมาทนะครับ ปัจจัยที่จะไม่ประมาทมีอะไรบ้างนะครับอ่ะปัจจัยที่หนึ่งนะครับ ก็คือตลอดชีวิตเราเนี่ยจะมีอุปสรรคเข้ามาท้าทาย อุปสรรคตรงนี้นะครับมีหลายเรื่องนะครับ อุปสรรคด้านที่หนึ่งด้านสุขภาพ การกินไม่มีวินัย การนอนไม่มีวินัย อุปสรรคด้านที่สองด้านศีลธรรม ไม่พัฒนาจิตใจ ไม่เรียนรู้ จึงทำให้ทำผิดศีลธรรม มีทริกกี้ มีชั้นเชิงที่ค่อนข้างจะหมิ่นเหม่ จึงทำให้เขาได้ผิดพลาดลงนะครับ และอุปสรรคด้านที่สามนะครับ ก็คือการพัฒนาปรับตัว เราจะเห็นว่ามีหลายคนเมื่ออายุมากขึ้น เขาไม่พัฒนา เขาไม่ปรับตัว เพราะว่าเขาไม่เป็นผู้ใหญ่ เมื่อเขามีอายุมากขึ้น แทนที่เขาจะปรับตัวพัฒนาในการคิดในการทำงาน เขาก็ยึดอยู่อย่างนั้นนะครับ ยกตัวอย่าง พี่น้องคงเคยจำบริษัทโกดักได้ใช่ไหมครับ หรือบริษัทกล้องมือถือ เพราะว่าในอดีตนั้น โอ้ เราจะเห็นว่าใครนี่ถือกล้องนะฮะ คอมแพคเนี่ย ถือว่าหรูมากเลยนะครับ แต่ใครจะไปรู้ว่าวันหนึ่งมาจะมีการผลิตมือถือขึ้นมาที่มีคุณภาพเทียบเท่าแทบจะเท่ากล้องคอมแพคเลยนะครับ โอ้ ปรากฏว่าบริษัทโกดักฟูจิก็ต้องปิดกิจการลงนะครับ เพราะว่าปรับตัวยังไม่ได้ หรือที่เห็นชัดเจนก็คือมือถือยี่ห้อแบล็คเบอร์รี่ไม่ยอมปรับตัว เขาก็จะยึดว่ามือถือนั้นต้องมีแป้นพิมพ์มีคีย์บอร์ด แล้วก็มือถือนั้นก็จะพัฒนาด้านการเกี่ยวกับพิมพ์กับโทรอย่างเดียว แต่รู้ไหมว่าปัจจุบันมือถือเนี่ยมันแทบจะเป็นทุกอย่างเป็น gadget หนึ่งนะครับ ที่มีทั้งเครื่องคิดเลขกล้องถ่ายรูป สามารถที่จะเป็นคอมพิวเตอร์มือถือนะครับ ในการส่งข้อมูลพิมพ์ ปัจจุบันนี้มือถือก็พับได้ของ ซัมซุง ใช่ไหมครับ ที่สามารถกางจอให้ใหญ่ขึ้น คือถ้าหากว่าเราไม่พัฒนาเนี่ยมันก็จะทำให้เราล้าหลังนะครับ เรื่องชีวิตก็เหมือนกันนะครับ บางคนไม่พัฒนาตัวเองไม่ปรับตัวโลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ เราก็ยังมาคิดแบบวิธีเดิมๆ อยู่ใน comfort zone ของเรา ทำงานวิธีเดิมๆ ดำเนินชีวิตแบบเดิมๆ ผู้สอนก็เป็นตัวอย่างนะครับ ปรับตัว เพราะว่าในอดีตก็อยู่ในช่วงของการจัดวิทยุออนไลน์ ต้องเช่าเซิร์ฟเวอร์นะครับ ต้องปรับตัว แต่เดี๋ยวนี้ก็ต้องมาปรับตัวใหม่นะครับ ต้องทำ YouTube ต้องทำ TikTok ต้องมาทำเกี่ยวกับใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยนะครับ ในการที่จะทำตัดต่อเสียง ปรับปรุงเสียง เห็นไหมครับว่ามันต้องปรับตัวอยู่ตลอด เพื่อบั้นปลายชีวิตก็ยังสามารถรับใช้พระเจ้าได้ ทำงานได้อยู่ ไม่ได้จบอยู่แค่นี้ สมัยก่อนพี่น้องรู้ไหมครับว่าในอดีตเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนนะครับ พวกเราทุกคนเนี่ยที่เป็นผู้บริหารเป็นผู้นำต้องมีเลขาประจำตัว เลขาคอยพิมพ์งานให้เลขาคอยทำนู่นทำนี่ให้ แต่ปัจจุบันโลกมันเปลี่ยนไปนะครับ จะมานั่งรอเลขาไม่ได้แล้ว เราต้องทำเองได้ทุกอย่าง เราต้องปรับตัวมากนะครับ และปรับตัวในการเป็นผู้ใหญ่ นะเช่นในอดีตเนี่ยจะต้องมีคนคอยบริการ มีคนคอยช่วยเหลือ ปัจจุบันนะครับ ก็ต้องดูแลตัวเองได้ ทำเองได้ กระตือรือร้นที่จะปรับตัว เราจึงสามารถอยู่ได้ และมีความสุขและสำเร็จได้ ดังนั้นอุปสรรคด้านที่สามสำคัญนะครับสำหรับคนสมัยใหม่ จะมีศัพท์ในมนุษย์ป้า มนุษย์ลุง มนุษย์ป้าก็ไม่ค่อยปรับตัวนะครับ มนุษย์ป้าไปที่ไหนเนี่ยก็จะพูดดังตำหนิ คนสมัยก่อนจะเล่าให้ฟังนะครับ เมื่อคนห้าสิบปีก่อนเนี่ยอาจารย์ก็จะเห็นคนแก่คนผู้สูงอายุ นั่งที่ไหนอ่ะก็ถมน้ำลายเออนั่งที่ไหนนะครับ ก็นั่งกลางขานะกินที่คนอื่น มนุษย์ลุงมนุษย์ป้าเนี่ยเวลาจะทำอะไรก็โวกวากโวยวายเนี่ยนี่เขาเรียกว่าคนไม่ปรับตัว เพราะยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ขึ้นรถไฟฟ้าซื้อของต้องเดินเรียงแถวนะไม่ใช่แบบจะแทรกเข้าไปเมื่อไหร่ก็ได้ จึงบอกว่าคนเราจะจบได้ดีเนี่ยมันต้องปรับตัวอยู่เสมอนะครับ ยังอ่านหนังสืออยู่เสมอ ยังค้นคว้าอยู่เสมอ อุปสรรคที่สี่นะครับ ก็คือความกลัวความไม่มั่นใจ มันก็มีนะครับมาถึงชีวิตช่วงหนึ่งของชีวิต ในช่วงที่เราอายุน้อยๆเนี่ยเราก็จะกล้านะครับ กล้าเสี่ยงกล้าทำแต่เมื่ออายุมากขึ้น บางครั้งเราก็กลัวล้มเหลวขึ้นมา เราก็ไม่กล้า จึงทำให้เราไม่ตัดสินใจ นี่คืออุปสรรคที่จะทำให้เราจบไม่ดีด้วยนะครับ เมื่อเราก้าวมาถึงบั้นปลายของเส้นชัยแล้ว ก็คือวิ่งมานะครับ ถ้ามันร้อยเมตรอ่ะวิ่งมาได้แล้วแปดสิบเมตรอ่ะก็ขอให้กล้าวิ่งต่อไปนะครับ แต่ว่าเราอาจจะสุขุมรอบคอบมากกว่าตอนต้น เพราะเนื่องจากว่าอายุเรามากแล้ว แต่อย่ากลัวที่จะกล้าล้มเหลว กล้าที่จะก้าวต่อไป กล้าที่จะเสี่ยงต่อไปนะครับ แต่ให้ใช้สติปัญญา ให้มีการวางแผน และทำส่วนของเราให้ดีที่สุด มาดูอุปสรรคที่ห้านะครับ คืออุปสรรคเรื่องเกี่ยวกับวิธีคิด โอ้สำคัญมากนะครับ วิธีคิด วิธีคิดของคนเนี่ย มันจะบ่งบอกถึงการดำเนินชีวิต บ่งบอกถึงคำพูด บ่งบอกถึงการกระทำ และบ่งบอกถึงความสำเร็จในอนาคตด้วย อุปสรรควิธีคิดนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะว่าบางคนมีทัศนคติไม่ดี มองอะไรก็ไม่ดีสักอย่างเลยนะครับ เหตุการณ์อะไรก็มองลบไปหมด แต่อย่าลืมนะครับว่าในกองขยะนั้นน่ะก็ยังมีสิ่งสวยงามที่ซ่อนอยู่ เขาบอกว่านักวาดรูป นักจิตรกรรมเขาสามารถมองกองขยะเป็นงานศิลปะได้ นะแต่นักวิจารณ์ฮะก็มองงานศิลปะถึงแม้ว่าเป็นขยะเขาก็มองเป็นขยะที่เน่าเหม็น แต่ถ้าเป็นนักจิตรกร เขาสามารถมองกองขยะเป็นงานศิลปะที่สร้างขึ้นมาได้ดังนั้นขอให้เราเนี่ยอย่าเป็นนักวิจารณ์ให้เป็นนักสร้างสรรค์ ดูที่พวกที่เป็นมัณฑนศิลป์ใช่ไหมครับบ้านหลังเก่าๆเขาสามารถรีโนเวทให้มันสวยงามได้แต่ถ้าเป็นนักวิจารณ์นะครับบ้านเก่าก็วิจารณ์ได้แค่เก่าพระเจ้าสร้างเรามาเป็นผู้สร้างสรรค์ไม่ได้สร้างเรามาเป็นผู้พิพากษาหรือว่าเป็นผู้ที่วิจารณ์ขอให้เราเป็นนักสร้างสรรค์นะครับและวิธีคิดเนี่ยสำคัญมากแน่นอนนะครับในทุกเรื่องก็จะมี ทั้งลบทั้งบวกก็ต้องชั่งดูนะครับถ้ามันลบมากก็ต้องแก้ไขถ้ามันบวกนะครับก็ต้องพัฒนาไปอีกอย่าคิดแต่ลบก็ลบทุกเรื่องนะบวกก็บวกจนมองไม่เห็นจุดอ่อนก็ไม่ได้นะครับคนที่มี integrity เนี่ยคือคนที่สามารถมองทั้งบวกลบด้วยความสมดุลนะครับทัศนคติเป็นตัวกำหนดการดำเนินชีวิตเขาจึงบอกว่าทัศนคติเนี่ยใหญ่กว่าทักษะนะครับบางคนมีทักษะในการทำงานดีบางคนมีทักษะในเรื่องของการพูดในเรื่องของการปฏิบัติแต่ทัศนคติเขาไม่ดีจึงทำให้เขาทำผลงานออกมาอย่างไม่ดี ทัศนคตินะครับ อุปสรรคต่อไปนะครับอุปสรรคที่หกก็คือผมใช้คำว่าเหตุการณ์คาดไม่ถึงพี่น้องรู้ไหมครับว่าในเรื่องชีวิตของเราเนี่ยมันเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงบางครั้งเป็นเรื่องคนบ้างเป็นเรื่องเหตุการณ์บางอย่างที่คนอื่นทำแล้วมีผลกับเราหรือบางครั้งมันกระทบกับเราโดยตรงนะครับอุปสรรคเราเนี่ยเราคาดไม่ถึงแต่สำหรับผู้สอนนะครับอยากแนะนำว่าขอให้เตรียมชีวิตอยู่เสมอเตรียมอะไรอ่ะเตรียมจิตใจให้มั่นคงเตรียมอะไรเตรียมทักษะสม่ำเสมอก็เหมือนนักกีฬาบางคนนี่ใกล้จะแข่งนะครับค่อยมาซ้อมแต่ตอนไม่ได้แข่งไม่ยอมซ้อมนะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับในชีวิตของเราอ่ะเราต้องพัฒนาทักษะของเราอยู่เสมออ่านหนังสือเข้าสัมมนาเรียนกับผู้รู้เราต้องเตรียมชีวิตมีเหตุการณ์คาดไม่ถึงนะครับเพราะว่าบางคนไม่ได้เตรียมชีวิต ยกตัวอย่างบางคนเนี่ยไม่ได้สะสมเก็บเงินเมื่อต้องตกงานไม่มีงานเขาไม่ได้เตรียมชีวิตมันคาดไม่ถึงนะครับหรือเตรียมจิตใจพัฒนาจิตใจเนี่ยเข้าโบสถ์เรียนศึกษาพระวจนะของพระเจ้า อธิษฐานให้จิตใจเข้มแข็งแข็งแกร่งยามเหตุการณ์คาดไม่ถึงปุ๊บเราสามารถที่จะเผชิญกับมันได้แต่ถ้าว่าเราไม่เตรียมชีวิตนะครับเหตุการณ์มาเราคาดไม่ถึงเนี่ยเราก็ล้มไปได้อย่างที่ผมได้ยกตัวอย่างนะครับว่ามีดาราหลายคนไม่ยอมเก็บเงินใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายเมื่อเกิดสถานการณ์โควิดมาปุ๊บนะครับไม่มีเงินไม่มีงานเลยนะครับหรือบางคนบั้นปลายชีวิตก็เป็นหนี้เป็นสินเพราะว่าเขาไม่ได้เตรียมชีวิตเนื่องจากสถานการณ์ที่คาดไม่ถึงอ่ะมาดูปัจจัยที่เจ็ดนะครับโอ้อันนี้สำคัญมากก็คือ การหลุดหลงเลินเล่อมันมีทุกคนนะครับชีวิตของเราอ่ะที่จะมีหลุดหลงเลินเล่อในช่วงชีวิตที่ประมาทในช่วงชีวิตที่คาดไม่ถึงโดยที่เราถูกการทดลองเราก็ล้มลงและตรงนี้ทำให้เห็นว่าบั้นปลายชีวิตที่เริ่มต้นดีนะครับกับจบไม่ดีจะยกตัวอย่างตัวละครเรื่องสามก๊กให้เราฟังนะครับเราคงจะรู้ว่าสามก๊กนั้นมีตัวละครหลักก็คือสามพี่น้องที่ปฏิญาณที่บอกว่าเกิดแม้จะเกิดต่างวันแต่ตายขอจะตายด้วยกันก็คือเล่าปีกวนอูเตียหุย เล่าปีก็เป็นแค่คนทอเสือนะครับ กวนอูก็เป็นคนที่หนีคดีเป็นชาวไก่เหลียง นะแล้วก็เตียหุยนะครับก็เป็นพ่อค้าหมูนะแต่สามคนเก่งนะครับสาบานว่าจะเป็นพี่น้องกันที่ใต้สวนท้อปรากฏว่าบั้นปลายชีวิตเมื่อทั้งสามเนี่ยได้ขงเบ้งมาเป็นที่ปรึกษาทำให้ทั้งสามพี่น้องเนี่ยได้ตั้งอาณาจักรใหม่ขึ้นมานะครับอาณาจักรเสฉวนและตั้งเล่าปีเนี่ยเป็นกษัตริย์แต่มันจบไม่ดีนะครับเนื่องจากว่ากวนอูเนี่ยแกประมาทและแกก็ไปดูถูกมิตรภาพของศัตรู ปรากฏว่ามีอีกก๊กหนึ่งนะครับก๊กของชุนกวนเนี่ยจะเอาลูกสาว มาแต่งงานกับกวนอูเพื่อให้ลูกชายกวนอูแต่งงานกับลูกสาวของชุนกวนนะครับกวนอูไปดูถูกนะครับว่าลูกสาวชุนกวนเนี่ยเป็นตระกูลสุนัขไปดูถูกเขานะครับทั้งที่ตัวเองเนี่ยก็เป็นนักโทษหนีคดีมาเมื่อเขาได้ตำแหน่งเขาเป็นเจ้าเมืองเกงจิ๋วนะครับปรากฏว่าเหลิง ลืมตัวไปดูถูกเจ้าเมืองอีกเมืองหนึ่งนะครับของชุนกวนคือเมืองกังตังเขาว่าลูกสาวคุณเป็นลูกสุนัขลูกชายผมเนี่ยเป็นลูกของเสือแต่งงานกันไม่ได้ คนเรามันลืมตัวได้นะครับอ่ะสุดท้ายชุนกวนเนี่ยก็เลยให้แม่ทัพคนหนึ่งเป็นแม่ทัพหนุ่มมาสู้รบกับกวนอูกวนอูประมาทอีกว่าอ้อเด็กคนเนี้ยลกซุนเนี่ยเป็นเด็กที่จะมาสู้ทหารเสืออย่างเข้าหรือสุดท้ายนะครับกวนอูก็ต้องถูกฆ่าตายเพราะว่าไปดูถูกเขาและประมาทเสียดายนะครับบั้นปลายชีวิตได้เป็นถึงเจ้าเมืองเกงจิ๋วแต่ว่าไปประมาทศัตรูอีกคนหนึ่งนะครับก็คือเตียหุยเตียหุยเนี่ยน้องร่วมสาบานจะไปสู้รบแก้แค้นให้กับกวนอูแต่ปรากฏว่านิสัยไม่เปลี่ยนนะครับยังขี้เหล้าเมายาแล้วปรากฏว่าจะไปรบเตียหุยบอกว่าต้องการเนี่ยใส่ชุดรบเป็นผ้าสีขาวทั้งหมด ให้เจ้าหน้าที่ไปหามาเจ้าหน้าที่หาไม่ได้นะครับก็ไปเฆี่ยนไปตีเขาอ่ะจนสุดท้ายพนักงานนั้นก็โกรธแค้นแล้วรู้ว่านิสัยของเตียหุยเนี่ยชอบกินเหล้าเมา คืนหนึ่งก่อนจะไปรบเนี่ย เล่าปีก็บอกว่าอย่าเมาเหล้านะช่วงนี้จะไปรบแกก็ประมาทนะครับแกก็ดื่มเหล้าจนเมาสุดท้ายไอ้ทหารที่ถูกเฆี่ยนถูกลงวินัยก็เลยตัดสินใจนะครับตัดหัวเตียวหุยตอนที่เมาเหล้าเนี่ยตายโหงเพราะทำไมครับก็เพราะว่าบั้นปลายชีวิตจากพ่อค้าหมู มาเป็นเจ้าเมืองก็ยังกินเหล้าเมายาไม่ยอมเปลี่ยนนะฮะก็โดนคนใกล้ชิดเนี่ยตัดหัวนะครับเอาศีรษะไปให้ชุนกวนที่เป็นศัตรูเนี่ยคนที่สาม เล่าปี ซึ่งเป็นกษัตริย์แห่งเมืองเสฉวนปรากฏว่าเล่าปีเนี่ยเมื่อรู้ว่ากวนอูถูกฆ่าตายเนี่ยจะไปแก้แค้นขงเบ้งก็บอกว่าอย่าไปแก้แค้นเลยมันไม่คุ้มนะแล้วก็ชุนกวนนะครับก็ไม่อยากจะรบกับเล่าปีก็เลยเสนอว่าเอาละเราจะยกน้องสาวของเราที่เคยเป็นภรรยาท่านเนี่ยคืนให้กับท่านแล้วเมืองเกงจิ๋วนะก็ยกให้ท่าน ไม่ต้องรบได้ไหมแต่เล่าปีเขาเรียกว่ามีมานะโมหะจริต แค้นเพราะว่ามีคนมาฆ่าเพื่อนร่วมสาบานพี่น้องร่วมสาบานไม่ได้เกิดจากสายเลือดเดียวกันนะครับเอาความแค้นนำหน้าสุดท้ายเล่าปีก็ไปรบแล้วก็แพ้หรือจึงเห็นว่าหนังเรื่องสามก๊กเนี่ยภาพหนังสือเล่มนี้นะครับจากที่อ่านมาก็เห็นว่าสามพี่น้องที่สาบานกันนะครับเริ่มต้นดีนะฮะจบไม่ดีสักคนเลยเพราะว่า รุ่นพี่สูงสุดพี่ใหญ่อย่างเล่าปีเนี่ยก็คือโมหะจริตความแค้น บังตาทั้งที่มีประโยชน์มากมายที่จะให้อภัยนะครับอยู่อย่างสันติกวนอูเย่อหยิ่งยโส นะจึงทำให้ต้องถูกฆ่าตายเตียหุยขี้เหล้าเมายาจึงบอกว่าขงเบ้งเสียเวลาเปล่านะครับมาช่วยให้ตั้งประเทศได้แต่กลับกลายเป็นมีทั้งความโกรธสุราเมลัยความเย่อหยิ่ง จึงทำให้เขาจบไม่ดีทั้งสามคนนะครับและปรากฏว่าราชวงศ์ของเล่าปีเนี่ยก็จบลงเร็วที่สุดนะเพราะว่าเล่าปีมีลูกคนหนึ่งคือเล่าเซียนนะครับก็ขี้เหล้าเมายาวันๆนะครับ ยุ่งอยู่แต่ สุราเมลัยแล้วก็สตรีจบไม่ดีเรื่องนี้จึงสอนให้กับเราว่าถึงแม้มีคนเก่งระดับขงเบ้งมาเป็นที่ปรึกษานะครับแต่ยังมีโมหะจริตเนี่ยมีทิฏฐิมีมานะมีสุราเมลัยแล้วก็ ยัง ลืมตัวก็ทำให้ไม่สามารถจบดีได้ก็เลยสอนพวกเรานะครับว่าเราจะจบดีได้ก็ขอให้เรานะครับห้าเรื่องต่อไปนี้หนึ่งท่านจะจบดีได้นะครับท่านต้องรักษามาตรฐานจริยธรรมให้ดีนะอย่าให้มีนะครับโลภโกรธหลงนะงมงายนะสองนะครับสุขภาพที่ดีนะเราจะเห็นว่าชีวิตของเตียหุย กินเหล้าตลอดนะครับ ตายเพราะสุราเมรัยนะครับ แล้วต้องดูแลสุขภาพ เพราะบางคนเนี่ยเก่งเนี่ยแต่สุขภาพไม่ดี ต้องดูแลสุขภาพให้ดีนะครับสามนะครับ จงจำไว้ว่าให้รักษาเป้าหมายที่เรามีอยู่เสมอ แล้วก็พัฒนาอยู่เสมอ อย่าหยุดแค่นี้นะครับ พัฒนาตัวเองปรับตัวเองทุกสิบปีโลกมันจะเปลี่ยนไปเราต้องปรับตัวนะครับ เพื่อเราจะได้จบดีนะครับ แล้วก็สี่จำไว้นะครับ ขอให้เราที่จะรักษาความสัมพันธ์ให้ดี อย่าสร้างศัตรู ศัตรูมันไม่ได้ช่วยให้เราก้าวหน้านะครับ ศัตรูจะทำให้เราเสียพลังมาก และสร้างสัมพันธ์ที่ดีรวมไปถึงความสัมพันธ์กับพระเจ้า ความสัมพันธ์กับ mentor เราอะนะครับ เพราะว่าเราต้องรับการสั่งสอนอบรมอยู่เสมอ และความสัมพันธ์กับครอบครัว คนมีครอบครัวสำคัญนะครับ เพราะว่าบางครั้งครอบครัวล้มเหลวเนี่ยคนก็ไม่ตามละ แล้วก็ความสัมพันธ์ที่ดีกับที่ทำงานนะเพราะว่าเราต้องทำงานเราต้องมีทีมเวิร์กที่ดี มี dream team เราต้องมีเพื่อนฝูงที่คอยสนับสนุนนะครับ แล้วก็สุดท้ายขอหนุนใจนะครับ อย่าที่จะให้เราลดมาตรฐานชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งวินัย วินัยการกินวินัยการนอนนะครับ วินัยในการคบคนด้วย และวินัยในการทำงานด้วย วันนี้ก็ขอพระเจ้าอวยพรเราทุกคนนะครับ สวัสดีครับ